สบายดี สบายดีเด้อพี่น้อง เบิ่งได้ผู้ ดอกทองอุไรข่อยหล่นเต็มเบิด เหลืองเออเห่อเลย
แล้วเขาซื้อองุ่นมาให้เจ้านี่เด้อ นี่เด้อ องุ่น ซื้อโลหนึ่ง
เออ เออ นี่เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ เหลืองเออเห่อแบบทองอุไรนี่เด้อ ให้นางมนต์ถืกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อ วันที่ 1 ในสิ้นเดือนนี่ เฮงเฮงรวยรวย โชคลาภ <laughs> โชคลาภเนาะ ในใดดีๆ ก็เว้าเป็นมงคลของเฮา เดี๋ยวก็เพิ่นก็ให้เองเนาะ บรรยากาศตอนสวยๆ บรรยากาศหากฮ้อนเด้อ มื้อนี้ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ อากาศฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนแฮง โอ้ย ท้องฟ้า ฝนตกครึมๆ เมื่อคืนน่ะก็ฝนตก เมื่อวานน่ะก็ฝนตก รินยีๆ ตกบ่แฮงดอก แต่รินยีๆ พอดีห้ำเขาเขานะ ใต้ต้นผู้เกี่ยวเขานั่นแหละเนาะ เขาบ่แห้ง โอ้ เบิ่งโอ้ <laughs> เหลืองเต็มโต๊ะเลย ดอกทองอุไร ฮะ บัดนี้ก็มากินข้าวเด้อ ซุปหน่อไม้ ปิ้งปลาทู มะเขือกินกับ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า เอาพี่น้อง อ่ะ สบายดีเด้อ ลูกหลานหมดทุกคนเด้อ กินข้าว กินข้าว
ซุปหน่อไม้ พี่น้องเขาอีแม่ซุปหน่อไม้อยู่ อยากกินเนาะ แนวมัก
ซุป
กินซุปหน่อไม้นำกันเด้อจ้า บัดนี้จ้า
อุ่นข้าวเย็น บ่ได้มาเก่าเมื่อคืน
เหนียวขนาดบ่แม่นี่
เหนียว
เหนียว
มา
คือตังเม
แซ่บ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 
ซุปหน่อไม้ปลาทูกับอาพับเหลือเกิน ปลาทูเพิ่นก็ได้สองโตแล้วพี่น้อง
พอแล้ว เปลี่ยนได้ก็กินบ่เบิด กินคำนี้แล้ว
แก่
อ่อน
แม่ล้างบ่มะเขือ
ล้างแล้ว แม่กระบะเขาเนาะ ของจะซื้อมาจากตลาดล้างหมดแล้ว
ล้าง แมงวันมันหลาย
นับแต่หมากพริกหมากพาย ล้างเลยก็ได้เข้าตู้ ฮ้อน
แม่นมือ
ลมอยู่ห้องฮ้อน
ฮ้อนมัน ฮ้อนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คืนก็ฮ้อน
ไปอัน วันเกิดออโต้มันมีไผเรามีตาทุกข่อย มีอ้นใหญ่แม่น้อย ถ้ากันแห้งตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้พอมันหนักเลยเงาเงา
แม่หมอนบ่ได้ไปยากขี่รถกลางค่ำกลางคืน เลยบ่ได้ไป
โอ้ยดอกไปดอกไปกินเล็กน้อยๆดอก ไปข่อยก็ซื้อ น้ำเริ่มซื้อขนมไป
ซอยเงินซื้อข้าวต้มขนม พอ
เอาเงินให้นางอ้น ออกซื้อเค้กซอย ถ้าวันนั้น ยังก็บักบอดบักอย่างลูกมันนะลืมซื้อ
บอล
บักออโต้
ออโต้
เอาเงินให้ก่อนงานนั้นแล้วซื้อเค้กกับกูออกซอยนี่แล้วก็ซื้อขนมไปอีกต่างหาก
สีขาวไปบ่
เราบ่ไปดอกหาเบา เราบ่เคยไป มันจะซื้อร่วมกันออกซอยกันเห็ดซอยกัน มันก็บ่แม่นว่าสิอยากเฮ็ดดอกอีอ้นน้อยนะคะตอนแรกมันบ่อยากเฮ็ดดอกพอดี FC ก็ส่งเงินให้1,000มันก็เลยไปซื้อแนวอยากแนวกินมาเฮ็ดให้ลูกมัน เรื่องของเรื่องนั่น
บ่มีเงิน
ตอนแรกนะก็ตอนแรกก็ว่าเฮาบ่เฮ็ดดอกอมนเอ้ยเฮาบ่มีเงินเออบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดแต่ว่ากูก็สิซื้อให้ดอกเค้กดอกมันโยนไงเว้ากันหั่นนะ ทำมางามดอก FC ไปฝากเงินมาให้มัน1,000
สาธุ
มันก็เลยซื้อเรื่องของเรื่องค่ะ
มันคำบุญสู้นี่มีผู้หักผู้แพงเนาะ
คอยกับ FC คอยแล้วก็ฝากมาให้คอย เรื่อยหักคอยอะไร น้องมนไปน้องมนก็ซื้อหันซื้อนี่มันก็ซื้อไป
เฮ็ดเพราะแล้วฮีดแหละ
เฮ็ดก็ได้เฮ็ด
เฮ็ดจะเฮ็ดเฮ็ดเพราะแล้วฮีด เดือนหน้าก็วันเกิดแม่มอน
ไปแบบนั้นเขาก็ซื้อเขาไปอยู่แล้วเพียง คือวันเกิดพ่อใหญ่วันกับ มุกข่อยก็ซื้อของกินไปเฮ็ดกินเองได้ล่ะ แล้วน่ากินเจ้าของซื้อไปเองเฮ็ดเอง
เพราะแล้วฮีดเนี่ย วันเกิดแม่มอนก็เฮ็ดเพราะแล้วฮีด ที่1 ธันวาวันเกิดแม่มอน เดือนหน้า
มันก็เฮ็ดเพราะแล้วฮีดเลยเพราะว่ามันเป็นวันเกิดเฮา
เฮ็ดแต่ก็เฮ็ดมันเคยเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดแล้วบัดนี้ แต่เก่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ บัดนี้ลูกมาเฮ็ดให้เลย ลูกพาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้วบัดนี้
เฮ็ดอะไรจะเป็นหยัง ความสุขเล็กๆน้อย
นี่ก็มีวันเกิดดอกไม้มอนก็ละ นางอ้นมาเฮ็ดให้พร้อมหันน่ะแล้ว ก็ได้เฮ็ดมาเลยบัดนี้
เหนียวได้ไหมเอ้ยบ่แซ่บน้ำเข่า
อุ่นข้าวเย็น
หม้อฟดแล้วบ่พ่อ ขอยไปเฮ็ดอันนั้นข่อยก็เด้อกินข้าวเป็นหมู่แม่มอน เราเหงาเรากินผู้เดียวมื้อใดก็ได้
เอาน้ำกินมาให้แม่กินเลยเด้อ ยืมมาน้ำมา อุ่นข้าวไหม้ข้าวเย็นข้าวไหม้มาแล้ว กินหมด ให้ได้ข้าว
คอยว่ากินอันนี้ให้มันเบิดก่อนทั้งหนึ่งเขานะ เออ เจ้าได้ค่ะหนึ่งอันใหม่แล้วก็อันนี้ค่ะบ่กินซ้ำนี่
เอาไว้เกลือมาบ่กินก็ไว้เกลือมาบ่เป็นหยัง หนึ่งโลดเขาบ่พอกิน
บ่พอกินกับไผบ่พอกินไผกิน
อ้าว ตื่นมาไปกิน กูบ่ทันได้กินหั่นแหละ
ตื่นมาให้มันหนึ่งกินเอง มันนอนกินสวยเนี่ย ได้ไก่
เมื่อยเฮ็ดเวียกนอน นอนตื่นมาเฮ็ดเวียก คนเฮา
ไปแล้ว
บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
ก็ไป เออ พูดข้องคุณ บักอันนี้พยศ
โก้ไว้ใจบ่ได้เด้อ ข้อยสิบอกให้พระทุกที่ ทั้งแมงวันเนี่ย กินข้าวลำบากแมงวัน
คือกันนั่นแหละ เป็นขี้มูกอัดโดอยู่
คลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ บาย